ข่าวใหญ่ที่ไม่ชวนเซอร์ไพรส์แต่อย่างใดนะครับ ก็คือข่าวที่ SCBX ล้มดีล Bitkub มูลค่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท มันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไม SCBX ถึงเท Bitkub แล้วนักวิเคราะห์เนี่ยเขามองอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ วันนี้ Creative Rich จะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ พบกับผมโยชิกำพลอุลานวิโย และนี่คือ Creative Rich คิดสร้างเงินบริหารความคิดพิชิตเงินล้านนะครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง Creative Rich นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ NFT Metaverse Blockchain Investment Content Optimization แล้วก็ Business Strategy ด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยนะครับ ก็ข่าวใหญ่ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ คงหนีไม่พ้นเรื่องการประกาศยกเลิกดีลอย่างเป็นทางการของ SCBX นะครับ ซึ่งดับฝัน Bitkub ไม่ให้กลายไปเป็นยูนิคอร์นตัวต่อไปของประเทศไทยนะครับ ด้วยดีลมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทนะครับ ก็ทำให้ เรื่องนี้เป็นที่ถกเถียงกันนะครับ เป็นการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ทั่วประเทศนะครับ หลายคนก็มองสถานการณ์นี้แตกต่างกัน เริ่มต้นเรามาลองไล่ไทม์ไลน์คร่าวๆกันก่อนนะครับ ว่ามันเริ่มต้นยังไง Bitkub ออนไลน์จำกัดเนี่ยก่อตั้งมาในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ ปี ห้าเก้า นู้นนะครับ ก็คือก่อตั้งมาตั้ง หก ปีแล้วนะครับ ก่อนที่คนคนไทยเนี่ยจะรู้จักคริปโตด้วยซ้ำไปนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักเลยนะครับ เมื่อ หก ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เปิดกระดานเทรดวันแรกนะครับ ก็คือวันที่ เก้า พฤษภาคมนะครับ ปี หกหนึ่ง แล้วก็เหรียญคับเนี่ยเริ่มเข้าตลาดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปี หกสี่ นะฮะ อันนี้เริ่มเข้าตลาดนะครับ เริ่มมีเหรียญตัวเอง มีโทเค็นของตัวเองนะครับ แล้วก็วันที่ สอง พฤศจิกายน ปี หกสี่ นี้เองนะครับ ก็มีข่าวใหญ่นะครับ ก็คือ เอส ซี บี เนี่ยประกาศร่วมลงทุนกับแพลตฟอร์ม Bitkub นะครับ ดีลเนี่ยมูลค่าอย่างที่ทราบกันก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทนะฮะ ตรงนี้มันก็เกิดประเด็นนะครับ เปิดเกิดประเด็นว่าก่อนหน้านี้คุณท็อปเคยให้สัมภาษณ์ว่า Bitkub เนี่ยเกิดมาเพื่อฆ่าธนาคาร ฆ่าธนาคารนะครับ หมายความว่าแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยเป็น Decentralized แต่แพลตฟอร์มธนาคารเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น Centralized นะครับ เป็น Traditional Centralized นะครับ ก็ Banking ทั่วๆไปเนี่ย อย่าง เอส ซี บี เนี่ยก็เป็น Banking เป็น Centralized ทีนี้การไปรวมตัวกันเนี่ยมันจะทำให้เสียปรัชญานะครับ เสียเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ของการเป็น Decentralized เป็นแพลตฟอร์มยุคใหม่หรือเปล่า ก็เป็นคำถามที่มีคนโยนคำถามกันมามากมายนะครับ ว่าเอ๊ะหรือว่าต้องการแค่เงินลงทุนเท่านั้นยอมทิ้งปรัชญาของ DeFi ไปแล้วหรือเปล่า หลังจากนั้นนะครับเมื่อวันที่ หก พฤษภาคมปี หกห้า นะครับกลต.ก็ลงดาบนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีลงดาบไปหลายครั้งนะครับ แต่เป็นข่าวชัดเจนก็คือวันที่ หก พฤษภาคมปี หกห้า ปีนี้นะครับกลต.ลงดาบคณะกรรมการ ห้า คนของ Bitkub นะครับ ให้เขาเรียกว่าไงนะ หยุดพักการบริหารนะครับ แล้วก็มีมีเรื่องค่าปงค่าปรับด้วยนะครับ เนื่องจากการปั่นวอลลุ่มนั่นเองนะครับ การปั่นมูลค่าเหรียญอ่าอย่างเช่นเอาบัญชีเดียวกันมาเทรดไปเทรดมาอย่างเงี้ยครับ เพื่อสร้างวอลลุ่มว่าเฮ้ยกระดานเทรดนี้มันมีคนเข้ามาเทรดกันเยอะนะครับ เขาเรียกว่าทำให้ คนที่เข้ามาเทรดเนี่ยเกิดความสับสนและเข้าใจผิดนะครับ เป็นเขาเรียกว่ามีเจตนาที่ชัดเจนในการที่จะปั่นนะครับ ตรงนี้ก็มีความผิดที่กลต.ก็จัดการไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับก็จะมีในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยมันจะมีเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพของเหรียญนะครับ แล้วก็เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ กลต.ก็มีมตินะครับ อีกครั้งหนึ่ง บอกว่า Bitkub เนี่ยเหรียญเหรียญเหรียญคับของ Bitkub เนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าขาดคุณสมบัติหรือว่าคุณสมบัติที่ส่งมาเนี่ยมันเวอร์วังเกินไป ให้ไปแก้ไขคุณสมบัติใหม่นะครับ ก็ยื่นเรื่องแล้วก็ยืดเวลาให้กับ Bitkub ไปหลายรอบแล้วนะฮะ และเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก็มีข่าวใหญ่แบบฟ้าผ่าเมื่อ SCBX นะครับประกาศขอเลื่อนนะครับการลงทุนใน Bitkub อย่างไม่มีกำหนด นะครับ เรียกว่าเป็นการเทอย่างสุภาพนะครับ การเลื่อนอย่างไม่มีกำหนดเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าทาง เอส ซี บี เนี่ยอาจจะไม่โอเคกับการลงทุนใน Bitkub เพราะก่อนหน้านี้ก็มีสัญญาณมาเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นการเลื่อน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 นะครับมาเรื่อยๆ โดยอ้างว่า กำลังทำทีมกำลังทำ due diligence หรือการตรวจสอบเชิงลึกในเชิงธุรกิจกันอยู่ ซึ่งพอการเลื่อนอย่างนี้มันเกิดขึ้นมันก็สร้างความสับสนนะครับให้กับนักลงทุนทั้งนักลงทุนใน Bitkub แล้วก็นักลงทุนใน เอส ซี บี ด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ Bitkub เนี่ยถูกกลต.นะครับมีมติว่าเหรียญคุณขาดคุณสมบัตินะครับ วันที่ สี่ สิงหาคมเนี่ยทาง Bitkub ก็ออกจดหมายนะครับยืนยันว่าเหรียญคับของตัวเองนั้นมีคุณสมบัติครบถ้วน perfect ตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ ก็พูดง่ายๆคือไม่แก้อะไรเลย วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับก็เกิดเหตุการณ์ชวนตื่นเต้นอีกนิดนึงครับ ก็คือบริษัท โปรเอ็น นะครับ โปรเอ็น คอร์ป เนี่ยเป็นผู้ดำเนินการด้านของอินเทอร์เน็ตองค์กร แล้วก็เรื่องของ Data Center เนี่ย เขาเป็นหนึ่งในพันธมิตรของ Bitkub ด้วย แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า Node Validator ด้วยนะครับ ก็คือเป็นผู้ตรวจสอบธุรกรรมใน Bitkub ด้วย ก็เกิดเขาเรียกว่าเป็นยกเลิกการลงทุนหรือถอนตัวนะครับ ถอนตัวออกมาจาก Bitkub เพราะว่าจริงๆเขาจะมีการดีลกันว่าจะมีการลงทุนในเหรียญนะครับ เป็นมูลค่าประมาณ เจ็ดสิบสอง ล้านบาท ก็อยู่ดีๆเกิดถอนตัว แล้วคือโปรเอ็นเนี่ยเป็นคนที่เหมือนเข้าไปเห็นนะครับ ธุรกรรมในบล็อกเชนของ Bitkub ทั้งหมด แล้วเกิดถอนตัวเนี่ย ตรงนี้มันไม่ใช่แค่ Bitkub เสียการลงทุน เจ็ดสิบสอง ล้านนะครับ แต่ว่าเสียความมั่นใจในภาพรวมของตลาดด้วย มันเหมือนกับว่า โปรเอ็นเนี่ยไปเห็นอะไรบางอย่างนะครับใน Bitkub ถึงได้ถอนตัวออกมานะครับ ก็ทำให้บริษัทที่กำลังจะร่วมลงทุน กับทาง Bitkub เนี่ยเกิดความหวั่นไหวนะครับ และหวั่นวิตกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมบริษัทที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ยถึงได้ถึงขนาดต้องถอนตัวออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ถัดจากนั้นไม่กี่วันนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ SCBX นะครับ ก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า ดีลระหว่าง SCBX กับ Bitkub นั้นจะไม่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือยกเลิกยกเลิกดีลแบบถาวรเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ Bitkub ก็ไม่ได้ไปต่อในแง่ของการเป็นยูนิคอร์นนะครับ ก็ขาดเงินนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทไป สิ่งที่น่าสนใจก็คือก็เกิดขึ้นในวันเดียวกันนั่นเอง ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับ ก็มีประกาศจากกลตนะครับ เดี๋ยวผมเปิดหน้าเว็บให้ดู นะครับ มีประกาศจากกลตนะครับ ว่ามีบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดนะครับ หรือ เอส ซี บี เอส นะครับ เข้ามานะครับ เป็นหนึ่งในกระดานเทรดแล้วนะครับผม นะก็คือสามารถจะเทรด cryptocurrency แล้วก็โทเค็นดิจิตอลได้นะครับ เราลองเราลองเข้าไปดู SCBS กันนะครับ อันนี้คือหน้าเว็บของ SCBS จริงๆเขามีบริการ มาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเรื่องของ cryptocurrency ตัว SCBS นะครับ เราไปดูว่าเขามีผลิตภัณฑ์ทางการเงินอะไรบ้างนะครับ เนี่ยเขาบอกว่าเปิดบัญชีเดียวลงทุนได้ทุกอย่างนะ ทั้งหุ้นกองทุนรวมตราสารหนี้หลักทรัพย์ต่างประเทศก็ได้นะครับ คุณจะซื้อหุ้น Tesla อะไรเงี้ยก็มาผ่าน SCBS ได้เลยนะครับ มีทุกอย่างเลย ค่อนข้างสะดวกทีเดียว ลองคิดดูนะครับ ถ้าอีกหน่อยสามารถเทรดคริปโตได้ในนี้นะครับ เอ่อ มันจะสะดวกขนาดไหนนะครับ คือเรียกว่าเงินสะพัดแน่ๆนะครับ ในในแพลตฟอร์ม SCBS นี้นะครับ แล้วก็ใน SCBS เนี่ยครับเขาก็มีประกาศนะครับ เรื่องของการ terminate หรือการยกเลิกดีลระหว่าง Bitkub กับ SCBX นะครับ อย่างเป็นทางการเลยนะครับ ประกาศไว้ที่หน้าเว็บเลยนะฮะ ก็ชัดเจนว่าดีลนี้จบแน่นอนนะครับ ไม่ได้ไปต่อ ทีนี้ลองมาดูการวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยกันบ้างนะครับ ผมสรุปไว้ ห้า ข้อนะครับ ดังนี้นะฮะ สามารถเติมพลังให้ช่อง Creative Rich คิดสร้างเงินได้ง่ายๆนะครับ แค่สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าเติมเงินในพร้อมเพย์หรือว่า True Money Wallet ด้านล่างนี้เลยนะครับ เพื่อให้ทีมงานนะครับ มีแรงที่จะผลิตคอนเทนต์ลักษณะนี้ต่อไปได้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ทางบล.กสิกรไทยเนี่ยเขามองว่าการยกเลิกดีลนี้มันช่วยลดความกังวลวิตกกังวลของนักลงทุนนะครับ แล้วก็ผลักดันให้ sentiment ของหุ้น SCB เนี่ยไปในเชิงบวกมากขึ้นนะครับ อันนี้คือข้อหนึ่งนะฮะส่วนข้อสองนะครับที่นักวิเคราะห์ของบลจ.กสิกรไทยเนี่ยเขามองก็คือการที่ SCB เนี่ยไม่ไปลงทุนใน Bitkub เนี่ยเพราะเขามีการประเมินหลังบ้านกันว่าระหว่างที่ลงทุนเองนะครับกับไปหุ้นกับ ทาง Bitkub เนี่ยอันไหนมันใช้เงินมากกว่า เขาก็คงสรุปได้ว่ามาลงทุนเองสร้างระบบเองนะครับ มันจะมันจะ work กว่านะครับในแง่ของการลงทุน เพราะว่าไปลงทุนใน Bitkub เนี่ยตั้ง หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านเนี่ยเขาบอกว่าสู้เอาเงินนั้นนะมาสร้างระบบเองสร้างแพลตฟอร์มเองน่าจะคุ้มกว่า อันนี้ในแง่ของการลงทุนนะฮะส่วนข้อสามนะครับบล.กสิกรไทยเนี่ยเขาก็วิเคราะห์ว่า เรื่องของ branding นะครับ SCB นะครับเขามองว่า branding ของเขาเนี่ยเก่าแก่เป็นธนาคารแรกของประเทศไทย มี branding ที่ แข็งแรงนะครับ การที่ เอส ซี บี เนี่ยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ SCBX ก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นั้น มันทำให้คนเนี่ยมีความเชื่อมั่น ถ้าเปิดกระดานเทรดขึ้นมาเนี่ย คนจะมีความเชื่อมั่นมากกว่านะครับ ข้อ สี่ ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับหุ้นของ เอส ซี บี เนี่ยค่อนข้างจะตามหลังหุ้นในกลุ่มธนาคารด้วยกันนะครับในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ย การที่ปลดเปลื้องข่าวเรื่องของ Bitkub ออกไปเนี่ยก็เรียกว่าสร้างความคล่องตัวให้กับหุ้นของ เอส ซี บี มากขึ้นนะครับ สังเกตจากราคาเนี่ยมันจะค่อยๆปรับตัวขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเปิดตารางให้ดูช่วงท้ายนะครับ ข้อห้าเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการมองตลาดในช่วงครึ่งปีหลัง ว่าสภาพเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มมีความคล่องตัวมากขึ้น เศรษฐกิจเริ่มฟื้นนักท่องเที่ยวเริ่มกลับมานะครับ พอเศรษฐกิจเริ่มฟื้นเนี่ยเขาเรียกว่าภาคของของการจ่ายหนี้นะครับ ลูกหนี้ของ เอส ซี บี เนี่ยก็มีความสามารถในการชำระหนี้ได้มากขึ้น เอ็น พี แอล หรือว่าหนี้เสียเนี่ยมันก็ลดลง ก็ทำให้ เอส ซี บี เนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ผลักดันให้หุ้นเนี่ยมันเขาเรียกว่าค่อนข้างจะไปในทางที่ดีนะครับ จุดนี้เองนะครับก็เหมือนกับ เอส ซี บี เนี่ยต้องการจะจะผลักในเรื่องของ Bitkub ออกไปนะครับ แล้วมาโฟกัสในสิ่งที่มันสร้างรายได้แบบใน short term ก่อน ทีนี้เรามาลองวิเคราะห์ว่าเหตุผลที่ SCBX เขาเท Bitkub เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ทาง SCBX เนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลว่าการที่เขายกเลิกดีลนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก Bitkub เนี่ยมีกรณีที่เป็นข้อพิพาทระหว่างกลตค่อนข้างจะเยอะนะครับ อยากให้ทาง Bitkub เนี่ยไปเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณสมบัติของเหรียญนะครับ หรือว่าบทลงโทษต่างๆ ที่ทางกลตเนี่ยมีให้ Bitkub เนี่ยไปแก้ไขเนี่ยอยากจะรอให้มันนิ่งก่อนนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยทาง เอส ซี บี เนี่ยรู้สึกว่ามันมันยังไม่นิ่งมันยังไม่จบ ก็เลยอยากจะยุติดีลนี้ก่อน อันนี้คือที่ SCBX เขาอ้างนะฮะ ส่วนที่นักวิเคราะห์เขามองเนี่ยก็เขามองไว้หลายมุมนะครับ มีมุมนึงเขาก็มองในแง่ของความคุ้มค่าหรือความคุ้มทุนในการลงทุน อย่างที่บอกไปก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเอาเงิน หมื่น หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทเนี่ยไปสร้างแพลตฟอร์มเอง กลับไปไปหุ้นนะครับใน Bitkub เนี่ย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยบางคนก็มองว่าราคาตรงนี้มันสูงเกินจริงนะครับ แพงเกินไป ก็ทำให้ทาง SCBX เนี่ยอาจจะมาทำ due diligence แล้วก็ทำ feasibility ว่าตรงนี้ถ้าทำเองคุ้มกว่าไหมนะครับ มาเริ่มต้นใหม่สร้างแพลตฟอร์มใหม่เองเลย น่าจะคุ้มกว่า อันนี้คือสิ่งที่นักวิเคราะห์เขามองนะว่า ถ้าไป way นี้เนี่ย เอส ซี บี เนี่ยน่าจะคืนทุนเร็วกว่า แล้วก็มีความคล่องตัวในเรื่องของการบริหารจัดการได้ดีกว่านั่นเองนะครับ แต่ก็มีนักวิเคราะห์บางคนนะครับ ก็ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าสมมติว่าดีลนี้ SCBX เนี่ยมองว่าแพงเกินไปนะครับ ถ้าสมมติเวลาเราไปซื้อของนะครับ เราไปซื้อของตามตลาดเนี่ย เวลาเรารู้สึกว่าเราอยากได้ของนี้ และของนี้มันแพงเกินไปสิ่งที่เราจะทำนะครับ มีแค่สองอย่าง ก็คือ หนึ่ง ต่อรองราคาถูกไหมฮะสองก็คือเดินออกจากร้านนั้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ SCBX ทำก็คือใช้เวลาป้วนเปี้ยนในร้านนั้นถึง สิบ เดือนนะครับ กว่าที่จะตัดสินใจว่าไม่ซื้อละ ข้อต่อไปนะครับที่นักวิเคราะห์เขามองก็คือว่าช่วงนี้เป็นเศรษฐกิจขาลงนะครับของของเขาเรียกว่าตลาดหมีของคริปโตนะครับทุกอย่างมันก็ตกหมดครับเหรียญก็ตกขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ตกนะฮะคือแนวโน้มมันยังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับจากบิตคอยน์นี่เคยขึ้นไปถึง หนึ่ง ล้านบาทนะครับตอนนี้ก็ตกลงมาถึงประมาณ สองหมื่น กว่าเหรียญเองนะฮะ ก็ทำให้เขาเรียกว่าตลาดโดยรวมของคริปโตเนี่ยมันไม่ได้สดใสเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ การที่ เอส ซี บี เนี่ยถอยออกมาจากตลาดคริปโตเพราะว่าเห็นถึงความผันผวนความไม่แน่นอนเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับว่าโอเคฉันยังไม่ลงทุนในแพลตฟอร์มเกี่ยวกับคริปโตยังไม่ลงทุนเกี่ยวกับ Exchange พวกนี้หรอกนะครับอันนี้เข้าใจได้นะฮะแต่ว่าในวันเดียวกันนั้นครับที่ปิดดีลนะครับยกเลิกดีลของ Bitkub เนี่ยวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยก็เป็นวันเดียวกับที่ เอส ซี บี เอส นะครับเข้าไปในอยู่ในประกาศของกลต.นะครับว่าเป็นอีกหนึ่งกระดานเทรดนะครับที่ได้รับใบอนุญาตจากกลต.ด้วยนั่นแปลว่าเขาไม่ได้มองว่าตลาดคริปโตนั้นกำลังจะวายนะครับแต่เขามองว่านี่มันคือรุ่งอรุณที่เขาควรจะต้องเข้าไปมีส่วนแบ่งในเค้กก้อนนี้ต่างหากแล้วก็ประเด็นที่นักลงทุนเนี่ยไม่พอใจ Bitkub นะครับ ผมสรุปไว้รู้สึกจะมีแค่สองประเด็นเท่านั้นเองหนึ่งก็คือคนมองว่าเอ้ยสร้างกระดานเทรดขึ้นมาเองและยังมีหน้าสร้างเหรียญขึ้นมาเองเหรียญคับของตัวเองมาเทรดเนี่ยคุณก็ต้องแบบเหมือนกับสร้างคุณสมบัติที่มันพิเศษนะเหมือนกับเป็นแพลตฟอร์มตัวเองสร้างสนามตัวเองเป็นกรรมการเองแล้วก็มาเล่นเองด้วยอย่างนี้มันมันจะแฟร์กับผู้เล่นคนอื่นหรอคุณก็โปรโมทเหรียญได้ตามใจชอบเลยสิอะไรเงี้ยแต่มองอีกมุมนึงฮะมันก็มีแพลตฟอร์ม Exchange อย่างนี้ระดับโลกอย่างเช่น Binance หรือแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยเขาก็มีเหรียญของเขาเองนะอย่างเช่นเหรียญ บี เอ็น บี นะครับของ Binance เนี่ยผมก็ว่ามันมันก็ปกตินะในในมุมนี้นะฮะคือการที่เราเป็นแพลตฟอร์มตัวเองแล้วออกโทเค็นออกเหรียญตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นเป็น normal เลยนะเป็น norm ที่ ที่ Exchange ทุกคนเขาก็ทำนะอันนี้เรื่องปกติส่วนประเด็นที่สองที่คนไม่พอใจ Bitkub นะครับก็คือเรื่องที่กลต.ลงดาบนะครับเรื่องการปั่น volume นะฮะมันแสดงให้เห็นถึงความไม่จริงใจไม่โปร่งใสอย่างชัดเจนอันนี้เข้าใจได้นะครับซึ่งหลายคนก็เห็นว่าอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นนะและสิ่งที่ไม่เห็นมันอีกเท่าไหร่นะฮะก็ทำให้คนรู้สึกว่าไม่ค่อยเชื่อมั่นในแพลตฟอร์ม Bitkub นะครับว่าโปร่งใสจริงหรือเปล่าแล้วก็ประเด็นที่เป็นที่ถกเถียงกันในช่วงนี้นะครับก็คือประเด็นที่นักลงทุนเนี่ยเริ่มไม่ค่อยโอเคกับ SCBX นะครับกับการที่ SCBX เนี่ยเหมือนว่าจะไปลงทุนใน Bitkub แล้วก็เข้าไป เข้าไปแอบส่องนะครับเขาเรียกว่านวัตกรรมเทคโนโลยีของ Bitkub หรือเปล่าเพื่อมาทำเองหรือเปล่านะครับอันนี้คือสิ่งที่นักวิเคราะห์หรือว่าเป็นที่ถกเถียงกันในโลกโซเชียลว่าทำอย่างนี้มันโอเคหรือเปล่านะครับคือใช้ความองค์กรความใหญ่ขององค์กรเนี่ยเข้าไปสร้างฝันไปขายฝันให้กับบริษัทที่กำลังต้องการการเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่าง Bitkub อย่างเงี้ยแล้วก็ให้เขาเผยทุกอย่างนะครับคือทำ due diligence เข้าไปดู coding เข้าไปดูหลังบ้งหลังบ้านเขาหมดเลยว่าทำงานยังไง เพราะว่าตัวเองเนี่ยมีเงินนะครับแต่ยังขาดโน้ตฮาวนะครับการที่เข้าไปส่องทั้งหมดเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการ เขาเรียกว่ารวบรวมโน้ตฮาวหรือเปล่านะครับเพื่อมาทำเองหรือเปล่าเพราะว่าแต่ทำเองเนี่ยทำเองแน่ๆแต่ว่าจะใช้ความรู้ที่ไปส่องมาในแพลตฟอร์มนี้ด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปแล้วมันก็ยังมีประเด็นนอกเหนือจากนี้นะครับก็คือประเด็นที่นักลงทุนบางส่วนไม่พอใจทั้ง SCBX แล้วก็ไม่พอใจทั้ง Bitkub ด้วยเพราะเขามองว่าไอ้พวกนี้มันร่วมกันปั่นนะครับสร้างข่าวขึ้นมาตีข่าวกระพือข่าวใหญ่ๆให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมีความหวังนะครับในเหรียญครับในในหุ้น เอส ซี บี อะไรก็ตามคนก็แห่ไปเทรดคนแห่ไปถือครองกัน เหมือนกับ สองสองบริษัทนี้รวมหัวกันนะครับหรือเปล่านะครับในในมุมของนักลงทุนที่เขามองนะครับที่เขาเสียโอกาสหรือว่าเขาขาดทุนกันไปเนี่ยก็เลยมองว่าเป็นความร่วมมือกันหรือเปล่านะครับหลังบ้านหรือบางคนเนี่ยเลยมองเลยไปถึงอย่างโปรเอ็นด้วยร่วมมือกันสามบริษัทเนี่ยเพื่อมาปั่น volume ให้คนรู้สึกว่า เอ่อเหรียญ KUB น่าซื้ออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ อันนั้นคือแนวโน้มจากนักวิเคราะห์แล้วก็ เสียงจากเขาเรียกว่าในโซเชียลนะครับที่พูดถึง Bitkub แล้วก็ SCBX นะครับแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะตอนนี้นะครับก็คือราคาหุ้นนะครับของ เอส ซี บี นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่าราคาเนี่ยพุ่งขึ้นไป ประมาณ แปดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะครับหลังจากที่ยกเลิกดีลนี้ไปนะฮะ แล้วก็ในขณะที่ โปรเอ็นนี่ก็ขึ้นนะครับโปรเอ็นขึ้นประมาณในรอบหกเดือนเนี่ยขึ้นประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะส่วน Bitkub เองเนี่ยก็ตกนะฮะในช่วงที่มีข่าวว่าดีลนี้ล่มนะฮะก็คือวันที่ยี่สิบห้าถ้าเราเห็นนะครับเราสังเกตตรงนี้นะฮะ วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยช่วงเวลาบ่ายโมงสี่สิบที่ข่าวออกเนี่ยฮะ ตกแบบดิ่งเหวเลยนะดิ่งเหวนะครับแล้วก็ทยอยตก sideway down มาเรื่อยๆตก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 จนถึงวันนี้นะครับวันที่บันทึกเทปวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะก็ยังตกอยู่เรื่อยๆนะฮะก็แสดงให้เห็นว่า SCBX นะครับ หุ้นขึ้น โปรเอ็น หุ้นขึ้นนะครับแต่เหรียญครับ กับราคาตกลงนะครับคนก็ทยอยขายเหรียญนะครับในด้วย volume ที่ค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ยังมีบางคนนะครับยังมีความเชื่อมั่นในเหรียญครับก็ยังทยอยช้อนซื้ออยู่เรื่อยๆนะฮะทีนี้มาดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้แล้วยังไงต่อสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะครับก็คือ SCBS นั้นได้กลายเป็นหนึ่งกระดานเทรดที่สามารถจะเทรดคริปโตได้แล้วนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนสถานะจากการเป็นพันธมิตรนะครับหรือเป็นนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยกลายเป็นคู่แข่งอย่างเป็นทางการของ Bitkub นะครับเข้ามาแย่ง Market Share ซึ่ง Bitkub เคยมีสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาดคริปโตเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย ให้มาเป็นส่วนหนึ่งของ SCBS ด้วยนะครับ SCBS นะครับมีข้อได้เปรียบหลายอย่างนะครับหนึ่งก็คือมีความพร้อมนะครับอย่างที่เขาบอกว่าเรื่องของ branding นะครับเป็น traditional ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับระดับประเทศ แล้วก็ตอนนี้นะครับที่ผ่านมาสิบเดือนเนี่ยคือทีมงานของ เอส ซี บี เนี่ยเข้าไปศึกษาทำความเข้าใจระบบทำความเข้าใจในเชิงธุรกิจเชิงลึกนะครับของ Bitkub อย่างเรียกว่าลึกซึ้งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้ SCBS นั้นมีเหนือกว่า Bitkub ก็คือเรียกว่ารู้ไส้รู้พุงของ Bitkub แทบจะทั้งหมดเลย ต้องมาดูกันต่อไปว่าสิ่งที่ความเชื่อของ เอส ซี บี เนี่ยที่มองว่า traditional branding ของเขานั้นแข็งแรงเนี่ยมันจะสามารถเข้าไปอยู่ในใจของคนรุ่นใหม่ได้ไหม เขายังต้องมีการปรับลุค ปรับเปลี่ยนอะไรให้ทันสมัยให้ทันต่อคนรุ่นใหม่หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไป แต่ที่แน่ๆนะครับผมมองว่าทั้ง SCBS แล้วก็ Bitkub เนี่ยยังต้องดำเนินแล้วก็เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ มันยังไม่ล่มสลายแน่นอน SCBS ก็มีแนวทางของตัวเองนะครับ ส่วน Bitkub เนี่ยผมก็ว่าเขายังไม่ล้มหายตายจากไปแน่นอน เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือยังมีvolume การเทรดอยู่ แล้วก็ยังมีคนที่ยังเชื่อมั่นใน Bitkub เพราะว่าดีลครั้งนี้ ผมว่ามันไม่ได้ไม่ใช่ความผิดของ Bitkub นะครับ ถ้ามองแบบแฟร์ๆนะครับ ส่วนเรื่องความผิดที่มีกับเรื่องกกลตหรืออะไรเงี้ยก็ว่ากันไปตามนั้น มีบทลงโทษมีอะไรก็ว่ากันไปตามนั้น การที่เป็น pioneer นะครับ เข้ามาเปิดตลาดเนี่ยก็เป็นคุณค่าที่กลุ่มที่เขารัก Bitkub จริงๆเนี่ยก็ยังให้ความสำคัญอยู่ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นศึกใหญ่ที่น่าจับตามองจริงๆนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการวิเคราะห์นะครับเรื่องของ SCBX เนี่ยครับล้มดีล Bitkub นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เป็นการวิเคราะห์หลาย ๆ ด้านนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับมีมุมมองยังไงนะครับ หรืออะไรที่มันมากกว่าที่ผมคิด หรือว่าที่ผมนำเสนอนี้ก็สามารถจะฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ สามารถเติมพลังให้ช่อง Creative Rich คิดสร้างเงินได้ง่าย ๆ นะครับ แค่สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าเติมเงินในพร้อมเพย์หรือว่า True Money Wallet ด้านล่างนี้เลยนะครับ เพื่อให้ทีมงานนะครับ มีแรงที่จะผลิตคอนเทนต์ลักษณะนี้ต่อไปได้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ Creative Rich คิดสร้างเงินในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วพบกับคลิปอย่างนี้ได้ใหม่นะครับ ตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ